เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ หลังนี้ 650,000 บาทเท่านั้นเอง เอกสารเป็นโฉนดนะครับ ถูกต้องครบถ้วนเนื้อที่ถึง 250 ตารางวานะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ตามนี้เลยอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านรายล้อมครับ แต่ก็ไม่อึดอัดนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้าง ติดทางสาธารณะนี่นะครับ ตามนี้นะครับ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดพร้อมโอนครับ บ้านพร้อมอยู่ด้วย น้ำไฟมีให้พร้อม น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ บ้านประวัติดีครับ เป็นบ้านยกพื้นสูงนะครับใต้ถุนก็ใช้ทำประโยชน์ต่างๆ ได้มากมายครับ นะครับเนื้อที่ 250 ตารางวา กับราคาเพียง 650,000 บาทครับ รีวิวดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ ดูบรรยากาศกันโดยรอบก่อนครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโดยตรงจากผู้ขายได้นะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็สายตรงเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ วันนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆกันครับ 650,000 บาทนะครับ พิกัด ที่ดินอยู่ตำบลกุดน้ำใสครับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ครับบรรยากาศโดยรอบก็เป็นป่าเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือไม่ได้ถางนะครับ ที่เราดูแผนที่มุมสูงเมื่อกี้ก็เป็น ไร่เป็นแปลงเกษตรนะครับ ด้านหน้าเป็นชุมชน แทงประปาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ตามนี้ครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ